สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ตอนนี้นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการเงินที่เป็นเรื่องจริงของคนทำงานประจำแทบทุกคน กับดักการเงินที่คนไทยเจอบ่อยที่สุดเวอร์ชั่นเน้นมนุษย์เงินเดือน ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินเดือนออกแล้วหายเร็วทำงานหนักแต่เงินไม่ค่อยเพิ่ม อยากเก็บเงินแต่สุดท้ายก็ต้องใช้ หรือบางทีรู้สึกผิดกับตัวเองว่าทำไมเราบริหารเงินไม่เก่ง ผมอยากบอกก่อนเลยครับว่า คุณไม่ได้แย่ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว หลายครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราไม่ขยัน แต่อยู่ที่ระบบการเงินในชีวิตเรา มันมีรูรั่วแบบที่เราไม่ทันเห็น วันนี้เราจะคุยกันแบบไม่ดราม่า ไม่กล่าวโทษ แต่เป็นการชวนกันเห็นกับดัก แล้วค่อยๆ วางแผนหนีออกมา ทีละก้าวแบบทำได้จริง โอเคครับ ไปกัน กับดักที่ 1 รายได้โตช้า แต่ค่าใช้จ่ายโตเร็ว lifestyle creep ตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ เงินเดือนน้อย เราก็อยู่ได้ แต่พอเงินเดือนเพิ่มขึ้นนิดนึง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไวกว่าเสมอ จากกาแฟแก้วละ 60 กลายเป็น 160 จากซื้อเสื้อปีละไม่กี่ตัว กลายเป็นโปรมาต้องกด จากอยู่ห้องเช่าเล็กๆ กลายเป็นคอนโดที่ผ่อนสบาย แต่สบายเฉพาะเดือนแรก นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณนะครับ มันคือกับดักธรรมชาติของการเป็นผู้ใหญ่ เราทำงานหนักก็อยากให้ชีวิตดีขึ้น แต่ปัญหาคือถ้ารายได้เพิ่ม 10%แต่รายจ่ายเพิ่ม 20%คุณจะรู้สึกเหมือนไม่เคยมีเงินเหลือเลย ทั้งที่คุณโตขึ้นแล้ว ทางออกแบบง่ายให้ใช้กติกานี้ครับ เพิ่มรายจ่ายครึ่งเดียวของที่รายได้เพิ่ม เช่น เงินเดือนขึ้น 2,000 คุณเพิ่มคุณภาพชีวิต 1,000 อีก 1,000 เข้ากองออมลงทุนอัตโนมัติ คุณยังให้รางวัลตัวเองได้ แต่อนาคตของคุณก็ได้รางวัลเหมือนกัน กับดักที่ 2 ผ่อนจนลืมว่ามันคือหนี้ ผ่อน 0%ที่ไม่เคยศูนย์จริง คนเงินเดือนชอบผ่อนเพราะมันดูเบา เดือนละไม่กี่ร้อย เดือนละพันสองพันเหมือนไม่หนัก แต่ถ้าผ่อนพร้อมกัน 5 อย่าง มันกลายเป็นภาระคงที่ที่บีบชีวิตทันที และคำว่า 0%บางครั้งไม่ใช่ฟรี เพราะคุณอาจจ่ายแพงขึ้นจากราคาตั้ง หรือเสียโอกาสจากเงินก้อนที่ควรเป็นเงินสำรอง หรือแย่ที่สุดคือ พอเงินตึงก็เริ่มหมุนบัตร ทางออกครับทำเพดานผ่อน ภาระผ่อนทั้งหมดไม่เกิน 15%ของรายได้สุทธิ และไม่ผ่อนของที่หมดค่าเร็วถ้าไม่จำเป็น เช่น ของแฟชั่นตามกระแส ของที่ซื้อเพราะอยากทันคนอื่น ให้กำลังใจนะครับ คุณไม่ต้องตัดความสุขทิ้ง แค่ต้องไม่ให้ความสุขวันนี้จำนำความสบายของพรุ่งนี้ กับดักที่ 3 ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน เท่ากับชีวิตต้องกู้ทุกครั้งที่มีเรื่อง หลายคนไม่ได้เป็นหนี้เพราะฟุ่มเฟือย แต่เป็นหนี้เพราะเหตุฉุกเฉิน ป่วย รถเสีย ครอบครัวมีเรื่อง งานสะดุด รายได้ขาดช่วง ถ้าไม่มีเงินสำรอง เราจะต้องใช้บัตรเครดิต กดเงินสด หรือกู้ แล้วดอกเบี้ยก็จะค่อยๆ กัดเงินเดือนเราไปเรื่อยๆ เงินสำรองไม่ได้ทำให้คุณรวยทันที แต่มันทำให้คุณไม่จนลงตอนชีวิตสะดุด ทางออกครับ ตั้งเป้าง่ายๆ สำรอง 3 เดือนก่อน ค่าใช้จ่ายจำเป็น ถ้าอาชีพเสี่ยงรายได้ไม่นิ่ง ค่อยขยับเป็น 6 เดือน และเริ่มแบบเล็กก็ได้ วันละ 50 บาท อาทิตย์ละ 200 แต่ให้สม่ำเสมอและแยกบัญชีชัดเจน เงินสำรองคือประกันใจ และคนมีประกันใจจะตัดสินใจเรื่องการเงินได้ดีขึ้นเสมอ กับดักที่ 4 ใช้บัตรเครดิตแบบไม่ปิดเต็ม บัตรเครดิตไม่ใช่ตัวร้าย แต่ถ้าเริ่มจ่ายขั้นต่ำหรือเริ่มหมุน คุณจะเข้าเขาวงกตที่ออกยากมาก เพราะดอกเบี้ยมันไม่สนใจว่าเราตั้งใจดีแค่ไหน มันคิดตามระบบของมัน และที่โหดคือ คุณจะทำงานเพื่อจ่ายดอกมากกว่าจ่ายชีวิต ทางออกแบบคนเงินเดือนทำได้ ใช้บัตรเฉพาะสิ่งที่จ่ายไหว และตั้งใจเต็มทุกเดือน ถ้าเริ่มคุมไม่อยู่ ให้แช่แข็งบัตรชั่วคราว จ่ายหนี้ที่ดอกสูงก่อน บัตรหรือกดเงินสด ถ้าหนี้หนักให้คุยเรื่องปรับโครงสร้าง อย่ารอจนพัง ให้กำลังใจนะครับ การยอมรับว่าคุมไม่อยู่ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือความกล้าหาญที่พาเรากลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง กับดักที่ 5 เงินรั่วแบบไม่รู้ตัว Subscription บวกกินอยู่ตามใจ มนุษย์เงินเดือนหลายคนไม่ได้เสียเงินก้อนใหญ่ แต่เสียเงินก้อนเล็กซ้ำๆ สมาชิกที่ไม่ได้ใช้แล้ว แอปที่สมัครตอนทดลองใช้ฟรีแล้วลืมยกเลิก ค่า Delivery ที่แพงกว่าข้าว กินของหวานหรือชาไข่มุกแบบไม่รู้ตัวหนึ่งรายการอาจดูไม่เยอะ แต่รวมๆกัน เดือนนึงหายไปหลักพันถึงหลักหมื่นเลยครับ ทางออกคือทำวันเช็คเงินรั่วเดือนละครั้ง เปิดรายการตัดบัตรหรือโอนอัตโนมัติ แล้วถามว่า อันนี้ยังทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงไหม ถ้าไม่ก็ยกเลิก และใช้กติกากินนอกบ้านแบบมีงบ เช่น สัปดาห์ละ2 ครั้ง นอกนั้นทำง่ายๆที่บ้านหรือเลือกที่คุ้มค่า ยินนะครับ คุณไม่ต้องงดทุกอย่าง แต่แค่ต้องรู้ว่าอะไรคือความสุข และอะไรคือความเคยชิน กับดักที่ 6 ไม่รู้ตัวเลขของตัวเอง ไม่รู้รายรับรายจ่ายจริง นี่คือกับดักที่ทำให้กับดักอื่นๆ รอดอยู่ได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าเงินไปไหน คุณจะคุมมันไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือ คุณไม่ต้องจดละเอียดทุกบาทก็ได้ ขอแค่รู้ 3 ตัวเลข รายได้สุทธิต่อเดือน ค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อเดือน เงินเหลือที่ควรออมหรือลงทุนขั้นต่ำต่อเดือน เริ่มต้นจากการดูstatement ย้อนหลัง 1 เดือน แล้วแบ่งหมวดหยาบๆ แค่นี้คุณจะเห็นความจริง และความจริงก็จะทำให้คุณเบาใจขึ้น กับดักที่ 7 ฝังอนาคตไว้กับเงินเดือนอย่างเดียว ผมเข้าใจนะครับ ทำงานประจำมันเหนื่อย บางคนไม่มีแรงจะทำอะไรเพิ่มแล้ว แต่ในโลกที่ค่าครองชีพขึ้น การพึ่งรายได้ทางเดียวทำให้ชีวิตเปราะบางมาก ไม่ต้องทำธุรกิจใหญ่ ไม่ต้องเป็นยูทูบเบอร์ดัง แค่เริ่มรายได้เสริมเล็กๆ หรือทักษะที่เพิ่มมูลค่าก็พอ ตัวอย่างเช่น ทำ present หรือสไลด์ ตัดต่อคลิป สอนออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ ทำของขายง่ายๆที่ถนัด เป้าหมายไม่ใช่ทำให้เหนื่อยกว่าเดิม เป้าหมายคือทำให้ชีวิตมีทางเลือกมากขึ้น แผนหนีจากกับดัก 4 ขั้นตอนสำหรับมนุษย์เงินเดือน เริ่มได้ใน 7 วัน โอเคครับ ฟังมาหลายข้อแล้ว ผมอยากให้คุณกลับไปแบบทำได้จริง ไม่ใช่รู้แล้วเครียด นี่คือ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นที่ 1 จัดเงินเดือนวันแรก Pay yourself first เงินเดือนเข้า โทนออมลงทุนทันที แล้วค่อยใช้ แม้จะเริ่มแค่ 5%ก็ได้ สำคัญคือทำก่อนไม่ใช่เหลือแล้วค่อยทำ ขั้นที่ 2 ทำเงินสำรองฉุกเฉินให้ครบ 1 เดือนก่อน เริ่มจาก 1 เดือนก่อนเลย มันทำให้ใจนิ่งมากขึ้นแบบรู้สึกได้ ขั้นที่ 3 ตั้งเพดานหนี้หรือผ่อนและหยุดสร้างหนี้ใหม่ 30 วัน หยุดผ่อนของใหม่ก่อน ให้ตัวเองได้หายใจ แล้วค่อยวางแผนเคลียร์ของเก่า ขั้นที่ 4 เช็คเงินรั่วเดือนละครั้ง ลบแอปที่ไม่ใช้ ยกเลิกสมาชิกที่ไม่จำเป็น นี่คือการขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองแบบไม่ต้องขอหัวหน้า ปิดท้ายคุณไม่ได้แย่ คุณแค่ไม่มีระบบที่เหมาะกับชีวิต ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณอาจแบกทั้งงาน ความกดดัน และภาระครอบครัว การเงินจึงไม่ใช่เรื่องขยันอย่างเดียว มันคือเรื่องของระบบและความเมตตาต่อตัวเอง ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน คุณอาจแบกทั้งงาน ความกดดัน และภาระครอบครัว การเงินจึงไม่ใช่เรื่องขยันอย่างเดียว มันคือเรื่องของระบบและความเมตตาต่อตัวเอง คุณไม่ต้องแก้ทั้งหมดภายในวันเดียว เลือกแค่หนึ่งกับดักที่คุณโดนที่สุด แล้วเริ่มจากก้าวเล็กที่สุดวันนี้ ยิ้มนะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามไว้ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า กับดักข้อไหนที่คุณเจอบ่อยที่สุด แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ